สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้หมู่แอมสิมาเซอร์ไพรส์หมู่เท่มาลุ้นนำกันค่ะหมู่แอมสิเซอร์ไพรส์อีหยังหมู่เท่อันดับแรกหมู่แอมก็ตั๋วหมู่เท่ว่าไปซื้อของข้างนอกก่อนเด้อแต่ขนส่งเขาโทรมาบอกว่าของถึงแล้วก็เลยมาหน้าค่ายมาเอาของค่ะพลทหารก็มีน้ำใจถือมาให้พร้อม ขอบคุณหลายๆเด้อบักหลานี่ล่ะค่ะกล่องนี้เลย มาฮอดบ้านแล้วก็เฮ็ดกับข้าวรอให้เพิ่นกินข้าวก่อนเฮ็ดว่าบ่มีหยังเกิดขึ้น แซ่บบักอย่างคักเลยฮู้โตบ่น้อว่ามื้อนี้สิได้ของเซอร์ไพรส์อิอิกินข้าวแล้วแล้วหมู่แอมก็ดำเนินการเลยค่ะ เอากล่องมาใส่ตู้เสื้อผ้าพี่น้อง <laughs> อย่าแล้วเห็นไปค่ะ ไปเซอร์ไพรส์หมู่เท่กัน
น้ำเย็นไม่เหลือเลยจ้า
เฮ้ยอะไรครับเนี่ย
เซอร์ไพรส์
ฮะ ยังอีกเนาะ เนื่องในวันยังเนี่ย
ก็เห็นบ่นว่าวันปีใหม่ไม่ได้อะไรไง
อืม
นั่นแหละ
มันต้องลูกเด้
อ่ะอ่ะ
อืมโอเคครับขอบคุณหลายๆครับ อืมอืม
อะไรฮะ
เฮ้ย รองเท้า
รู้ได้ไง
เอ้าอาดิดาสเนาะ มา อืม เท้าวิ่งว่ะ เท้าเที่ยวเท้าวิ่งครับผม
เห็นว่าอยากได้
เฮ้ย
อะไร
โอ้โหอย่างเท่เลยครับ
อะไรอ่ะ
แหม หอม
เหรอ อะไรอ่ะ
อาดิดาส
อืม
โอ้
รองเท้าวิ่ง
นี่กระเป๋าผมมาขอบคุณนะที่ซื้อกระเป๋าให้ครับ
โอเค
ขอบคุณนะขอบคุณนะเยอะ
โอเค มา
อ๋อยัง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  เฮ้ย ตัด อือหือ
นี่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 ปักชื่อด้วยนะ
หมูแอมเอา
นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้
รองเท้าเธอนี่
อีกข้างหนึ่ง
เฮ้ย หมูเท่ หมูเท่ด้วย
เวลาเธอวิ่งเธอจะได้นึกถึงเรา
อ๋ออือหือ
นี่ไงสวยป่ะ
สุดยอดครับ
อุ้ยสีจีดจาดมากเลยเธอ
รองเท้าในฝันเลยอู้
แม่
โอ้โหตัว limited เลยนะเนี่ย
รู้ได้ไง
เราดูอยู่เห็นอยากได้แชร์แชร์บ่อยๆไงแชร์บ่อยนึกว่าจะไม่ได้
อืมเซอร์ไพรส์ค่ะ
อืม ขอบคุณนะคะ
ทำไม
ชอบมากคู่นี้ชอบมากดูดูดูเสียง
ฮันแน่
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับหมวยแอมครับ
ฮะ
คู่นี้ครับ
เออ
หึ
ไม่แพงเท่าไหร่ไม่สำคัญหรอกอยู่ที่ว่าเราตั้งใจเอาให้เธอเซอร์ไพรส์เธอก็พอ
อันนี้ก็ดีแล้วครับสุดยอดนะครับ อืม
ชอบไหม
อืมชอบมากครับ
รักเมียยัง
รักเมียมากเลยครับไม่มีรักคนอื่นแน่นอนครับ อืม มากไหนอืมขอบคุณหลายๆด้วยครับ อืมประทับใจมาก
ทำไมรู้สึกดีใจน้อยจังเลยอ่ะ
ดีใจเลยดีใจมาก
ทำไมหน้ามันดูดีใจน้อยจังเลยอ่ะอืม
เมื่อ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเต้นไหม
เอาใหม่ดิ
อืม
เอาใหม่ดิ
เต้นปะ
เออ
อืม
ก็ต้องอย่างนี้ป่ะ
ไม่คิดตอนนี้มันคิดในหัวว่าต้องไปวิ่งยังไงไงต้องไปเตะบอลยังไงแล้วไงตอนนี้นี่ พอดีเป๊ะเลย
<laughs> พี่พี่ดูถุงเท้าดิ
โอ้โหแต่นี่ก็
ดูถุงเท้าแบบเบลมาก
เดี๋ยว สุดยอด โคตรเท่
เข้ากับถุงเท้ามาก
เอารองเท้ามากโคตรเท่เลยครับ ไม่แน่นเลยพอดีเป๊ะ พอดีเป๊ะเลยใช่ครับ
จริงเหรอ เธออย่าพูดให้กำลังใจเราดิ
เป๊ะจริงๆเป๊ะเลย เทนอาโน
ได้รองเท้าแล้วอ่ะ เฮ้ย <laughs> ได้รองเท้าแล้วไปล้างจานด้วย
ฮะ
เร็วๆ
ตอนนี้ได้ปะ
เออ จานเต็มเลย
โอเคได้ครับ มื้อเช้ามาได้ปะ
มือนี่
บ่ได้ไป จวด